คลิปนี้นะครับมาเปิดรถป้ายแดงนะครับของช่างกาญนะครับผมเดี๋ยวพามาดูข้างในนะครับเป็นของโอซุกะใช่ไหมครับผม
ใช่ครับโอซุกะครับก็
เนี่ย
มาดูกันครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับว่าจัดรถแบบไหนสไตล์ไหนนะครับเครื่องมือของผมในนี้โอซุกะทั้งคันบอกได้เลยว่าใช้งานได้จริงด้วยรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ชมกันนะครับใช้งานได้จริงนะครับ สไลด์เลยนะครับ ตรงนี้ก็เก็บบันไดนะครับใจแอนนะครับผมใส่ใจแอนขาดไม่ได้ช่างไฟ
<laughs>
<laughs> ส่วนด้านในนะครับก็เป็นลิ้นชักเก็บนะครับ
อันนี้เป็นโรตารี่
อ่าเป็นโรตารี่ใช้งานจริงทุกตัวเลยนะครับ อ่าโรตารี่เหมือนกันฝั่งนี้ ไล่ไล่ทีละชุดเลย
โอ้คลังแสงแบตครับผม
เดี๋ยวไล่ทีละชุดเลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่เหมือนกัน
อ่าอันนี้ก็แบตเหมือนกัน
จะไล่ทีละชุดเลย มีมีอยู่แหละแต่ผมอ๋อที่ชาร์จแบต
อ๋อนี่ที่ชาร์จนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ ก็จะเป็นอ่า
เครื่องเจียร์
multi-tool แล้วก็หินเจีย